สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวกรกนกบุตรโคตร สอง นางสาวพันพัสสา พลจันทึก สาม นางสาวภัทรานิษฐ์ กุลสิริธนบูรณ์ สี่ นายจิตานนท์ สุปีไพบูลย์ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทที่ แปด การบัญชีสำหรับระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดี หลักการของการผลิตแบบทันเวลาพอดี อุตสาหกรรมหลาย ๆ แห่งได้ตระหนักถึงความจำเป็นของการผลิตสินค้าที่คุณภาพสูงแต่ต้นทุนต่ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลา แนวคิดดังกล่าวได้จำได้จำเป็นต้องนำหลักการของกระบวนการผลิตแบบทันเวลาพอดีเข้ามาใช้ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการส่งมอบสินค้า หรือบริการ การผลิตแบบทันเวลาพอดี บางครั้งอาจเรียกว่าวัฏจักรการผลิตระยะสั้น หรือการผลิตแบบลดขั้นตอนและลดของเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต หลักการของการผลิตแบบทันเวลาพอดีมีดังนี้ หนึ่ง การลดสินค้าคงเหลือ ตามแนวคิดการผลิตแบบทันเวลาพอดี สินค้าคงเหลืออาจเป็นสิ่งที่ทำให้มีการปิดบังปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ทำให้ผู้บริหารไม่ทราบถึงปัญหาที่แท้จริง ในขณะที่แนวคิดแบบเดิม การมีสินค้าคงเหลือจะช่วยรักษายอดขายหรือระดับการผลิต เมื่อกระบวนการผลิตเกิดหยุดชะงักจากปัญหาต่างๆ จุดประสงค์ของการนำกระบวนการผลิตแบบทันเวลาพอดีมาใช้นั้น เพื่อต้องการขจัดปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการผลิต ซึ่งจะทำซึ่งจะมีผลทำให้ปริมาณของวัตถุดิบงานระหว่างทำและสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือ ที่ธุรกิจควรสำรองไว้นั้นมีปริมาณลดลงด้วย
สอง การลดระยะเวลาการรอคอย การลดระยะเวลาการรอคอย หรือบางครั้งอาจเรียกว่าระยะเวลาตลอดกระบวนการ เป็นการวัดระยะเวลาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตจนผลิตเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูป การลดระยะเวลาการรอคอยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในกระบวนการบริหารจัดการของธุรกิจที่มีการผลิตสินค้า ที่มีลักษณะในการดำเนินงานเป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่อง ที่ทำให้การบริหารจัดการภายในองค์กรนั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับกรณีธุรกิจผลิตสินค้านั้น ช่วงการรอคอยสินค้า สามารถลดลงได้ในขั้นตอนบางอย่าง เช่น ขั้นตอนการออกใบคำสั่ง ใบส่งสินค้า การขนย้าย การขนส่ง เป็นต้น
ลักษณะของระยะเวลาการรอคอยนั้นเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง เวลาการรอคอยที่เพิ่มมูลค่า เป็นช่วงเวลาที่ใช้จริงในกระบวนการแปรสภาพของการผลิตสินค้าในแต่ละหน่วย เช่น กิจการผลิตรถยนต์ ช่วงเวลาภายในกระบวนการผลิตทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า ได้แก่เวลาที่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆของแผนกประกอบเป็นต้น สอง เวลาการรอคอยที่ไม่เพิ่มมูลค่า เป็นช่วงเวลาที่วัตถุดิบรอคอยการผลิตอยู่ในคลังสินค้า หรือช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็นเพื่อรอการผลิตในแผนกต่างๆ เช่น กิจการผลิตรถยนต์ วัตถุดิบและ งานระหว่างทำ รอการทำสีของแผนกสี การรอการทำประกอบของแผนกประกอบ สาม การลดระยะเวลาเตรียมการผลิต ระยะเวลาเตรียมการผลิตเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ การดำเนินงานในการผลิตแต่ละครั้ง เช่น กิจการแห่งหนึ่งทำการผลิตสี ในการผลิตสีต้องทำความสะอาดเครื่องผสมสีสำหรับสีแต่ละชนิด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสีที่ต่างไปจากสูตรที่กำหนด การเตรียมความพร้อมในแต่ละครั้งจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด ดังนั้นขนาดของการผลิตต่อครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดในการผลิต จึงต้องมีปริมาณมากพอเพื่อให้คุ้มค่ากับต้นทุนในการในการเตรียมการจำนวนมากที่เสียไป จึงมีผลทำให้ปริมาณของสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือมีปริมาณมากขึ้นตามไปด้วย
สี่ เน้นจัดผังการผลิตโดยผลิตภัณฑ์ แนวคิดการผลิตแบบดั้งเดิมจะเน้นที่จัดผังโรงงานตามแผนกงาน เช่น แผนกตัด แผนกประกอบ แผนกตกแต่ง เป็นต้น การดำเนินงานผลิต จะทำการผลิตสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยก่อน จึงจะเริ่มการผลิตสินค้ารายการใหม่ต่อไป เมื่อมีรายการสินค้าอื่นเข้ามาจึงจำเป็นต้องรอคอยงานตามลำดับให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ในขณะที่ระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดี เน้นการจัดผังการทำงานภายในโรงงานตามโครงสร้างการผลิตที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หนึ่ง โดยแยกเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ การจัดผังโรงงานในลักษณะนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการขนย้ายวัตถุดิบหรืองานระหว่างทำ ลดระยะเวลาในการประสานงานระหว่างแผนกงานที่เกี่ยวข้อง ลดต้นทุนในการเตรียมการผลิต ลดขนาดการผลิตครั้งต่อไป และลดปริมาณสินค้าคงเหลือ เป็นผลทำให้ช่วงเวลาการรอคอยและต้นทุนการผลิตโดยรวมนั้นลดลงด้วย ห้า มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของพนักงาน ลักษณะที่สำคัญอีกประการหนึ่งของระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีนะคะ คือ เน้นการฝึกอบรมแบบค่อย และให้พนักงานมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและหาแนวทางในการทำงานที่ดีขึ้น ร่วมกันในการฝึกอบรม เป็นลักษณะของการฝึกอบรมต่อเนื่อง ที่เป็นกระบวนการเพื่อเพิ่มทักษะและพัฒนาความรู้ความสามารถให้แก่พนักงาน เช่น การฝึกอบรมเพื่อปรับปรุงทั้งในส่วนของคุณภาพของงาน และการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงาน และส่งเสริมให้พนักงานได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีความสามารถทำงานอื่น ๆ ได้ การวิเคราะห์งาน วิธีการปรับปรุงคุณภาพงาน ทักษะความรู้ใหม่ ๆ และมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ต่อการวางแผนการดำเนินงานในระดับที่สูงขึ้น การให้พนักงานได้มีโอกาสได้ในการแสดงความคิดเห็นต่าง ๆ เป็นต้นค่ะ การผลิตแบบดึงค่ะ คือระบบการผลิตที่เริ่มต้นเมื่อมีความต้องการจากลูกค้าหรือคำสั่งซื้อ ระบบนี้ใช้คันบังเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบัตรที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณวัตถุดิบงานระหว่างทำ และสินค้าสำเร็จรูป ส่งสัญญาณให้แผนกที่เกี่ยวข้องเริ่มทำงานต่อเนื่อง ป้องกันไม่ให้เกิด การสะสมงานค้างหรือขาดช่วงการผลิต ซึ่งต่างจากการผลิตแบบผลักที่ผลิตล่วงหน้าตามการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้า การผลิตแบบดึงช่วยลดความเสี่ยงจากการพยากรณ์ผิดและการสะสมสินค้าคงคลังเกินความจำเป็นค่ะ เจ็ด มุ่งเน้นลดข้อบกพร่องเป็นศูนย์ มุ่งเน้นที่จะพยายามจะลดหรือขจัดข้อบกพร่อง ความผิดพลาดต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ประการหนึ่งที่สำคัญของระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดี คือ การปรับปรุงกระบวนการได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงและมีต้นทุนการผลิตแต่ละครั้งลดลง หรือขจัดข้อบกพร่องเป็นผลทำให้ต้องมีการปรับปรุงการทำงานในหลาย ๆ ด้าน เช่น เพิ่มการตรวจสอบคุณภาพของการผลิตอย่างละเอียด เพิ่มการดูแลและตรวจเช็คระบบการทำงานในแต่ละขั้นตอนการผลิต เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขัดขวางการผลิต และการที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนการผลิต การวิเคราะห์ถึงต้นทุนที่เกิดขึ้นของเสีย เพิ่มต้นทุนการประกันคุณภาพเป็นต้น การปรับปรุงหรือเพิ่มมาตรฐานการผลิตดังกล่าวนั้น จะทำให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และสามารถกำจัดข้อบกพร่องให้เป็นศูนย์ได้ในที่สุดค่ะ
แปด มุ่งเน้นการเป็นหุ้นส่วนกับผู้จัดส่งวัตถุดิบ การเป็นหุ้นส่วนกับผู้จัดส่งวัตถุดิบ คือ การทำข้อตกลงระยะยาวกับผู้จัดส่งเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ และส่งมอบวัตถุดิบที่มีคุณภาพดี ต้นทุนเหมาะสม และตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้การผลิตดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ป้องกันการขาดแคลนวัตถุดิบและต้นทุนการผลิต เช่น การลดของเสียที่ไม่มีคุณภาพ ตารางเปรียบเทียบการผลิตแบบทันเวลาพอดี กับการผลิตแบบดั้งเดิม ประเด็นที่ หนึ่ง สินค้าคงเหลือ การผลิตแบบทันเวลาพอดี ลดปริมาณสินค้าคงเหลือ ส่วนการผลิตแบบดั้งเดิมให้ความสำคัญกับการรักษาระดับสินค้าคงเหลือ สอง ลดระยะเวลาการรอคอย การผลิตแบบทันเวลาพอดี ลดระยะเวลาการรอคอยวัตถุดิบงานระหว่างทำและสินค้าสำเร็จรูปที่ได้จากการผลิต ส่วนการผลิตแบบดั้งเดิมจะละเลยทั้งสองอย่าง ประเด็นที่ สาม ระยะเวลาการเตรียมการผลิต การผลิตแบบทันเวลาพอดีจะลดระยะเวลาเตรียมการผลิต ส่วนการผลิตแบบดั้งเดิมจะไม่พิจารณาเวลาในการเตรียมการผลิต สี่ การจัดผังการผลิต การผลิตแบบทันเวลาพอดี จะจัดวางการผลิตเป็นกลุ่มการผลิต ส่วนแบบดั้งเดิมจะจัดวางผังการผลิตตามลักษณะพนักงานบาทของพนักงาน
ห้าบท
การผลิตแบบทันเวลาพอดี จะมุ่งเน้นให้พนักงานได้มีส่วนร่วมกับการวางแผน และพนักงานจะมีทักษะที่หลากหลาย ส่วนการผลิตแบบดั้งเดิม พนักงานจะปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บริหาร และมีหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งเฉพาะ หก นโยบายการจัดวางการผลิตแบบทันเวลาพอดี จะใช้การผลิตแบบดึง ส่วนแบบดั้งเดิมจะเป็นแบบผลัก เจ็ด คุณภาพ การผลิตแบบทันเวลาพอดี มุ่งเน้นการลดข้อบกพร่องในการในระหว่างกระบวนการเพื่อให้ผลงานมีคุณภาพมากขึ้น ส่วนแบบดั้งเดิมอาจจะมีข้อบกพร่องเกิดขึ้นได้ แปด ผู้ขายวัตถุดิบ การผลิตแบบทันเวลาพอดี มุ่งเน้นการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับผู้ขายวัตถุดิบ ในลักษณะการเป็นหุ้นส่วนกัน ส่วนแบบดั้งเดิม ความสัมพันธ์กับผู้ขายวัตถุดิบเป็นเพียงผู้ซื้อสินค้าระหว่างกันเท่านั้น กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ